สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ในที่สุดพี่ดำของเราก็มาแล้ว ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่สามร้อยใบ ก็จัดกันเลย ดองมานานแล้ว ดองมาตั้งแต่หมาน้อย เพิ่งได้สุ่มเซิร์ฟไทย ม่วงม่วง โอเค ยาวๆกันไป ยาวๆกันไป กดข้ามให้ไว สามร้อยใบมันสุ่ม สุ่มหลายทีต้องรีบทำเวลา ตัว Snake Man Snake Man Snake เฉยๆหรือเปล่า อ่ะ ใบที่เท่าไหร่ไม่รู้กดรัวๆครับ ฟูเคเก่า กดรัวๆครับ กระโดดปึ๊บจีนอตกี่ใบแล้วนี่ห้าสิบแล้ว ต่อยาวๆ เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย ตัวละคร พี่ดำร่างแรก มองดูร่างกายฉันสิ มีเบกเฮ้ย หินฮีโร่มาหนึ่งแล้ว ดับเบิลทองแผบแผบแผบม่วง แม็กสายฟ้า ต่อต่อกันยาวๆ กดข้ามอีกแล้วก็ม่วง ใบที่เท่าไหร่เก้าสิบหรือเปล่า ข้าม ม่วงอีกแล้ว จีนอต จีนอต เจนอต ไป บีทคิง บีทคิง เราขาดหินปลุกตื่นนะ สองใบ หินฮีโร่เราดองไว้ สี่ สี่ก้อนมั้ง ได้จากพี่ก๊อต มา ใบที่ร้อยยี่สิบ สีทองอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้วพี่ดำ
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
แฮมเมอร์เฮด ไป อะไรทอมบอย ลืมชื่อ จำแต่ ชื่อทามิตายมันได้ทอมบอย หนวดสปริงหรือเปล่ามัดแต่ ทำไมมาแต่หินฮีโร่วะ หินปลุกตื่นผมมีแล้วหินฮีโร่นะ จี เอ็ม ขอสเน็ก ขอหินปลุกตื่นนะ มา ครั้งนี้ต่อยหน่อย ก็บาทม่วง แย่แย่แย่ สุ่มไปร้อยหกสิบแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วนะนี่ มา ฟึบม่วง เกลือว่ะ ออกให้ ออกมาให้ชื่นใจหน่อย หินปลุกตื่น นะ ท้องท้อง ม่วง สงสัยต้อง เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วมั้งรับของ โอเค เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า คนเยอะหรือเปล่าไม่ได้ ต่อต่อ เซิร์ฟนั้นคนเยอะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแซดหรือเปล่าเซิร์ฟหรือเอ้ย ตัวเดิมอีกแล้ว
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。
สามตัวรวด ตอง ตองพี่ดำ หินปลุกตื่นหินปลุกตื่น มาม่วงว่ะ ม่วงอีก ท้องอุ้ย
Yes! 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 Yes!
หนึ่งมาหนึ่งแล้วเรือเรือร้อยใบ ต้องมาอีกลูกแล้ว พี่ดำของเราหินปลุกตื่น หินปลุกตื่นหินปลุกตื่นพี่ดำพี่ดำไม่มาวะ จงมาจงมา เฮมเมอร์เฮดพี่ดำล่ะพี่ดำ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
สีทองไม่แล้วฮิมไอแฮมเมอร์บักหัวโลนแกงหัวโลน
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ครั้งนี้ต้องมาแล้วพี่ไม่อยากเติมเอ้ยม่วงว่ะไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่อยากเติมนะไม่มีตังเติมแล้วต้องมาถ้าไม่มาจะตอก จี เอ็ม นะตอก จี เอ็ม ต้องมาแล้วเฮ้ยสงสัย จี เอ็ม อยากโดนตอกใช่ไหมคุณอยากโดนผมตอกใช่ไหม
俺の町に落ちてんじゃ
มาเถอะจะหมดแล้วจะหมดรอยใบสุดท้ายเมื่อกี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยสีทองมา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 เลี้ยวในที่สุดมาขึ้นเลยแล้วให้ไหวให้ไหวให้ไหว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 กดกดไปพอหรือเปล่าหินเราพอแล้วครับพี่ดำอยู่ในเตโตออฟสเมธซูเปอร์ดักไซ เอส เอส อาร์มาแล้วทำพาร์ทสองต่ออะไรให้ไวให้ไหวให้ไวอัพไปอัพความไวแล้วกันแล้วก็โจมตีแล้วก็กดตรงกลางขึ้นพาร์ทสองเรียบร้อยนะโอ้หึอ้าวพาร์ทสองมันต้องใช้ไอ้นี่นี่หว่าพลังโจมตีบัฟกระหน่ำถึงจะแรงขึ้นนะหรือว่าใช้เลือดซะอีกยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันต้องพลังโจมตีเยอะถึงจะแรงแล้วก็ใช้ค่าจิตลบหนึ่งร้อยห้าสิบมีผลทุกสนามสนามถัดไปกินลูกไฟเป็นหนึ่งลูกแล้วนะนี่โอเค
あなたの意見が聞きたいな。